โยโฮครับ RuksiTRP นะครับ อันนี้เป็นการผ่าน Urgent Quest สี่ดาวนะฮะ สู้กับบารอตนะครับ โดยธนูพิษของปูเกปูเก้นั่นเองไอ้นกพิษที่เป็นตัวสีเขียวๆนะฮะ เวลาได้ธนูง่ายมากเลย ชาร์จยิงเดียวหนึ่งสองสามเราสามารถสไลด์ได้นะครับ ทำให้เราไม่เสียการชาร์จนะครับ แล้วก็กดยิงสองทีนะเมื่อยิงโบ๊ะโบ๊ะแบบนี้นะครับ ซึ่งง่ายมากเลย เวลาเล่นมันหลบมอนง่ายนะครับสำหรับธนูนะเห็นไหมโบ๊ะโบ๊ะธนู space เนี่ยเราต้องเข้าไปยิงใกล้ๆนะครับ อ้าวรอเน็ตเน่า <laughs> เป็นการโกงเล็กน้อยให้เกิดเน็ตใครกากนะฮะ สามารถชาร์จได้ฟรี <laughs> นะชิลมากเลยฮะ ดูโบ๊ะโบ๊ะ easy นะฮะ ulti มาก็ใช้เลย Dragon Pierce Dragon Pierce สามารถตัดหางศัตรูได้นะครับ นี่หางขาดเลยเห็นไหมนะธนูของที่ใช้สำคัญจะเป็นโฟกัสนะครับทำให้ชาร์จไว แล้วก็ Evade Extender นะครับ ดีทำให้สามารถสไลด์ได้กว้างขึ้น หลบง่ายขึ้นนะฮะสำหรับใครสนใจก็เอาธนูอันนี้เป็นแนวทางได้นะครับ ขอบคุณครับ